ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มาแจกสูตรนะครับ EVO เก้า นะครับ ประเดิมก่อนนะครับ มาจำก่อนหนึ่งหนึ่งคันหนึ่งสูตรนะครับ ก็ EVO เก้า นะครับคันนี้นะครับ รถก็เป็นน้องเคยให้มานานแล้วนะครับ เคยมีน้องให้มานานแล้วนะครับลายนี้นะครับ เก่ามากนะครับ ไม่ได้แตะเลยนะครับ ก็จะมาบิวใหม่นะครับ เอช พี ก็เก่าเลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะรีเซ็ต เอช พี นะครับทำ เอช พี ใหม่นะครับ ก็ค้นหาไปเลยครับผม ผมก็จะแก้ไขเป็น เก้าสิบ เอช พี นะครับ อ่า ลืมบอกนะครับ ตรงนี้ต้องมาแก้ไขตรงนี้นะครับ ถ้าไปแก้ไขที่ เอช พี แบบเดิมไม่ได้นะครับ ต้องมาซื้อที่เครื่องนะครับ เราต้องซื้อเครื่องสุดท้ายก่อนนะครับ เครื่องหนึ่งแสนนะครับ ก็ เอช พี จะเป็น ห้าร้อย นะครับ torque หกร้อยยี่สิบ เราก็จะแก้ไขค่าตรงนี้นะครับ ผมก็จะค้นหา ห้าร้อย นะครับ อ่า เมื่อเจอแล้วนะครับ ผมก็จะแก้ไขเลยนะครับ แก้ไขทั้งหมดเลยนะครับ เป็น เก้าสิบจุดศูนย์เก้า เอช พี นะครับ อ่า ผมก็จะเซฟไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เปลี่ยนกลับคืนทีหลังนะครับ ต่อไปก็ค่า torque นะครับ เอ็น เอ็ม หรือ เอ็น เอ็ม นะครับ หกร้อยยี่สิบ นะครับ ของผมก็จะเปลี่ยนเป็น สองพันสามร้อย นะครับ สเต็ปนะครับ ต่อไปก็รอบนะครับ เจ็ดพัน นะครับ ผมก็จะแก้ไขเป็น แปดพัน นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เหมือนเดิมนะครับ สูตรสเต็ปนะครับ เปลี่ยนแค่ เอช พี นะครับ เอช พี เก้าสิบจุดศูนย์เก้า นะครับ มันก็ไม่ได้เกี่ยวครับ ผมแค่ มันก็เป็น unique ครับ เป็น เป็นตัวเองครับ มันไม่เหมือนใครครับ ที่ผมมาทำ เอช พี ตรงเครื่องเพราะว่า มันถ้าเปลี่ยนที่ เอช พี ที่รถนะครับ มันก็ตอนหาค่า torque นะครับ มันจะเจอเยอะมากเลยนะครับ มันขี้เกียจหานะครับ มันหาได้ไหมหาได้ครับ แต่ขี้เกียจหาครับ ตั้ง สี่พัน กว่าอันน่ะ ผมหาไม่ขี้เกียจหาครับ ง่ายๆเลยครับผม ผมก็มาทำแบบนี้เอานะครับ แต่เราห้ามซื้อเทอร์โบนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ห้ามซื้อเทอร์โบนะครับ เราจะซื้อได้แค่ยางนะครับ แล้วก็เกียร์ แล้วก็เบรกนะครับ อย่างอื่นห้ามซื้อนะครับ มันจะเด้งโปรนะฮะ ตอนซื้อเครื่อง เอช พี แล้วก็สลับด้วยนะครับ ถ้าเรามันเป็นอยู่ที่เครื่องหนึ่งแสนแล้วกดและ เอช พี ไม่เปลี่ยนให้เราเปลี่ยนไปที่เครื่องห้าหมื่นก่อนนะครับ แล้วค่อยซื้อเครื่องหนึ่งแสนนะครับ สูตรเกียร์ก็เดี๋ยวมารีตั้งใหม่เลยนะครับ เพื่อนๆก็ปรับตามได้เลยนะครับ ผมก็ปรับประมาณนี้นะครับ จริงๆมันก็ไล่ได้อีกนะ อันนี้ผมปรับแบบว่าไล่กลางๆนะครับผม แต่ว่าเป็นกลางนะครับ ไม่ไม่หนักไปทางสั้นทางยาวนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งคู่นะครับ ก็ใครอยากสั้นแข่งสั้นแรงๆ ก็ไปปรับ final เพิ่มเอานะครับ หรือเกียร์หนึ่งเพิ่มเอานะครับ หรือถ้าอยากดัน low แรงๆ เพื่อนก็ปรับ final ลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเอาเป็นเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ปรับตามได้นะครับ ช่วงล่างนะครับ ผมก็จะ reset ไปเลยนะครับ ถ่วงเถิงอะไรผม reset หมดนะครับ ผมก็จะมาปรับแค่ล้อยื่นออกมาครับ ปรับให้มันไม่ยื่นนะครับ ต่อไปผมก็จะไปปรับนะครับ หนึ่งห้าหกศูนย์นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะบอกนะครับ ว่ามันคือค่าอะไรนะครับ ก็กดติดตามให้ถึงห้าร้อยซับไวๆนะครับผม เดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจหมดเลยนะครับผม สูตรหมกแล้วก็บั๊กสองระบบก็มีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำสอนให้นะครับ ก็แก้ไขเป็นห้าร้อยไปนะครับ หนึ่งห้าหกศูนย์นะครับ ก็เท่านี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะไปแข่งนะครับ ไปไปลองแข่งดูนะครับ เดี๋ยวจะไปวิ่งให้ดูนะครับ สุดเกียร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมแก้ไขค่า ศูนย์จุดสาม รอไว้นะครับ ก็ยังไม่ต้องแก้ไขนะครับ ค้นหาไว้รอก่อนนะครับ เผื่อเราต้องใช้นะครับ เราก็ค้นหาเตรียมไว้ก่อนนะครับ อ่า เซิร์ฟแท้นะครับ คนหนึ่งพันนะครับ ตอนตอนที่ผมเล่นมันก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วอะครับผม คนเลยไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็มีเสียงฝนบ้างนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมฝนตกนะครับผม ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม เข้ามาก็เจอ เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี ทักทายมานะครับ ก็พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปท้าเขาแข่งเลยนะครับ เพราะว่า ผมอยาก หาคนลองพอดีนะครับ อ่า ถ้าเป็น เอฟ ซี ก็ได้ออกคลิปนะครับ ผมก็จะพาเขาออกคลิปด้วยนะครับ ก็ช่วยๆกันกดติดตามให้ถึง ห้าร้อย ซับกันด้วยนะครับ ทุกคน ผมก็อยากแจกรถ แจกสูตรอะไร แจกทุกอย่างเลยนะครับ ตอนนี้อยากแจกหมดเลยครับ อยากลงคลิปด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไม่ว่างแล้วนะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมออกทริปช่วงสิ้นเดือนอีกนะครับผม ต้องไปเตรียมอะไรอีกเยอะเลยนะครับ ก็หลังจากจบ ห้าร้อย ซับก็อาจจะยังไม่ได้แจกกิจกรรมอะไรเยอะนะครับผม ก็ผมก็จะไปเน้นทำรถแจกสูตรนะครับ จนถึง หนึ่งพัน นะครับ ผมก็จะแจกรหัสนะครับ เอ้ย แจกรถทั้งรหัสนะครับ ไม่ได้แจกรหัสนะครับ ก็เดี๋ยวจะแจกรถให้นะครับ ทั้งรหัสตัวหลักเลยนะครับ ผมก็จะไปไล่ทำลายรถให้นะครับ ก็รอบแรกก็แข่งมาที่ ห้าจุดห้าสาม วินะครับ แข่งสั้นนะครับ คนชื่อ เอส โอ เอ็น เค อันนี้ก็เจอบ่อยนะครับ ผมก็ เจอเขาบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็เลยเล่นด้วยกันนะครับผม รอบที่สองก็ ห้าจุดห้าศูนย์ วินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปดันโลให้ดูนะครับผม ผมก็จะชวนกันมาดันโลกันนะครับ จะได้คนเยอะๆนะครับ คลิปจะได้มันๆนะครับ มารวมตัวหลังเขานะครับ ทีแรกผมว่าจะปรับ ศูนย์จุดสาม เป็น ศูนย์จุดหก นะครับ แต่ว่าไม่ปรับนะครับ ผมก็เอา ศูนย์จุดสาม ดีกว่านะครับ ผมชอบแบบว่าปกติปกตินะครับ เราก็แค่ แก้ไขค่านิดหน่อยครับ ไม่ได้โกงนะครับ มันก็โกงแหละ แต่ว่าไม่ได้โกงเยอะครับ โกงพอสวยงามครับ หมกแบบว่าเนียนตาครับ ดูไม่ออกครับผมว่า ผมโกงนะครับ เรียกว่าหมกดีกว่าครับ ต่อไปแล้วนะครับผม ไอสูบม้าทำทรง เอากล้วยไปหนึ่งลูกนะครับ ตำรวจนะครับ เราก็ไม่ยอมนะครับ สับไปนะครับ สับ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 ไปเลยนะครับผม สับยาวๆไปเลยนะครับ เสียจังหวะตรงตำรวจไปนะครับ เราต้องรีบสับคืนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าปรับเกียร์ดีๆ ก็สับดีๆ ก็วิ่งแปดร้อยได้นะครับ คันนี้แปดร้อยบวกนะครับ ลองมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะเอาคลิปที่ว่ามีคนดูคนวิ่งด้วยเยอะๆนะครับ มาลงให้ดูนะครับ ก็ ฟาดกับแม็กลาเรนนะครับ แม็กลาเรนสีแดงขาวเนี่ยครับ รู้สึกว่าจะแรงสุดในกลุ่มที่แข่งนี้เลยนะครับ แต่ก็ไม่แรงเท่าผมนะครับ อี โว เก้า งัดกับแม็กลาเรนนะครับ ใคร ใครทำได้ก็ลองเล่นกันดูนะครับผม แม็กลาเรนก็แม็กลาเรนเถอะครับ งานนี้นะครับ เจอ อี โว เข้าไปนะครับ ก็หลังจากผ่านอุปสรรคอะไรมามากมายนะครับ น้ำมันหมดเข้าข้างทางตำรวจจับอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะมาเอาคืนนะครับผม ก็รอบก่อนก็เข้าออกตัวผิดนะครับ ไปเข้าขับล้อหน้าอย่างเดียวนะครับ มันก็ออกแถไปเลยครับผม ปกติผมจะต้องออกขับสี่นะครับ ก็ลืมปรับอะนะครับผม ตอนสับแล้วก็ลืมปรับกลับอะนะครับ รอบนี้ผมเอาจริงแล้วนะครับ ไปแล้ว นี่นะครับ ถึงปั๊มก็หกร้อยนะครับ ถึงปั๊ม ถึงปั๊มแล้วหกร้อยนะครับ ก็แรงนะครับ ถึงปั๊มหกร้อยนี่ถือว่า ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ นี่นะครับ ผมก็ผ่อนมาเลยนะครับ เพราะนำมาไกลนะครับผม ก็น้ำมันจะหมดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขับทิ้งนะครับ รวยนะครับ ให้น้ำมันหมดก่อนนะครับ แล้วค่อยไปแข่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยแล้วกันนะครับผม ตัดไปตอน เสร็จแล้วนะครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ ก็มาแล้วนะครับผม รถเขอะขี้เลยนะครับผม ขี้โคลนนะครับ มาแล้วก็น้ำมันเต็มถังนะครับ รอบนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ พร้อมบวกนะครับ ดิบนิดหน่อยครับ ยางจะหมดนะครับผม แต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับ ยางศูนย์ก็แข่งได้นะครับ แต่แค่ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับผม มันก็จะเบี้ยวๆนิดนึงนะครับ จะเข้าข้างทางนะครับ ก็ต้องคอยดูด้วยนะครับ สายสับนะครับ ผมก็คนหนึ่งนะครับ สายสับไม่ลืมหูลืมตาครับ บางทีเข้าข้างทางปลิวกระเด็นไปเลยนะครับ เอา off control นะครับ ควบคุมไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ งัดกับแม็กลาเรนนะครับ เดือดๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันเยอะๆด้วยนะครับ กดติดตามให้ถึง ห้าร้อย ซับนะครับ เดี๋ยวก็มีกิจกรรมแจกรถด้วยนะครับ แล้วก็สูตรอีกเยอะแยะเลยนะครับผม ช่วยๆกันกดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ